เดี๋ยววันนี้เรามาเช็คพลังงานของคุณและเขากันนะคะว่าพลังงานของคุณเป็นยังไงบ้างในวันนี้ยังคงรู้สึกถึงกันมากน้อยแค่ไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนเลยนะคะ คุณจะเป็นใครได้บ้างและมีพลังงานเป็นยังไงในตอนนี้ The Hermit นะคะ ชาวราศีกัน Eight of Swords หนึ่งดาบ ชาวธาตุลมเนาะ โอ้โห พลังงานของคุณ Queen of Swords เหมือน กำลังเรียนรู้แล้วก็กำลังที่พยายามจะตัดจากบางสิ่งบางอย่างที่เคยทำให้คุณรู้สึกเสียใจ พยายามที่จะเดินออกจากความรู้สึกนี้ให้ได้ทั้งทั้งที่ยังรู้สึกอยู่ เหมือนคุณได้เรียนรู้แล้วนะคะว่าการจมอยู่กับความรู้สึกเสียใจ ความสับสนอยู่ตรงนี้ต่อไปเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเลย คุณตัดสินใจเด็ดขาดชัดเจนกับตัวเองมากค่ะ แล้วเหมือนกับว่าคุณได้ทำแล้วนะ พยายามที่จะเดินออกจากความรู้สึก เดินออกจาก ความคิดที่ทำให้คุณรู้สึกคิดมากคิดหนักได้แล้วในตอนนี้ ถึงแม้ว่าบางเวลาเนี่ยตัวคุณอาจจะรู้สึกถึงอยู่บ้าง แต่คุณก็ไม่ได้เศร้าโศกเสียใจอะไรกับตรงนั้นแล้ว และการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้นะคะ ก็เหมือนกับว่ามันดูชัดเจนแล้วกับตัวเองนะคะ ทั้งกับตัวเองและกับเขาคนนั้นคนที่คุณรู้สึกถึงแล้ว ถึงแม้ว่าในใจจะยังมีความรู้สึกให้เขามากมายแค่ไหน แต่คุณก็ต้องเดินออกจากจุดนี้ให้ได้ นั่นคือสิ่งที่คุณ เอ่อ ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ แล้วคุณก็ทำได้สำเร็จอยู่นะ มันก็มีแค่บางเวลาที่คุณได้หวนกลับมาคิดถึงเขาบ้างแค่นั้น แต่มันก็เป็นความรู้สึกที่ดูสับสนเหมือนกัน เพราะบางทีคุณก็อยากลืม แต่บางทีอยู่ๆมันก็นึกถึงขึ้นมาอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกของเขาคนที่อยู่ในใจคุณเพิ่มเติมกันนะคะว่าเขาคนนั้นจะเป็นยังไงแฮงแมนออกมาเลย ก็ดูดูท่าทางจะหนักกว่าคุณด้วยนะ เพราะว่าคุณเหมือนได้ตื่นรู้กับ สัจธรรมอะไรหลายๆอย่าง แต่ตัวเขายังรู้สึกว่า ยังคิดอะไรไม่ออกอ่ะ หยุดไว้ตรงนั้นพร้อมกับความคิดมากคิดหนักเครียดนะคะ แล้วก็ยังเศร้าโศกเสียใจ บางครั้งก็ยังแอบมีความหวังนะ มีความหวังว่าคุณจะให้อภัย มีความหวังว่าคุณเนี่ยจะยังรู้สึกถึงเขา จะยังไม่จากเขาไปไหน เพราะว่าเขายังรักคุณอยู่เต็มหัวใจเลยอะ Knight of Cups มันเหมือนกับเขาอยากวิ่งตามคุณน่ะ เขาอยากไล่ล่าคุณ ยังคงคิดถึง แต่ก็ยัง คิดไม่ออกว่าจะทำยังไง คิดหาหนทางไม่ได้นะคะว่าตัวเองจะต้องไปทางไหน ตัวเองจะต้องเลือกทางไหนที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ได้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง เขายังไม่อยากสูญเสียคุณไปค่ะ เขายังรู้สึกเหมือนกับว่าเขา ยังหาทางออก ยังหาวิธีที่จะเข้ามาพูดคุย หาวิธีที่จะเอ่อเคลียร์ประเด็นเคลียร์ปัญหาที่เคยมีระหว่างคุณยังไม่ได้เลย มันเหมือนกับเขามีความรู้สึกที่มีแต่ความคิดถึง มีความโหยหา มีความต้องการ แอบมีความหวังนะ แต่ก็ยัง ยังไม่เลือกที่จะทำอะไร ยังคิด เอ่อ อะไรไม่ออก ยังรู้สึกว่ายังหาหนทางไม่ได้ที่จะทำให้คุณและเขาเนี่ยเข้ามาปรับความเข้าใจกันนะคะ เพราะพลังงานของคุณเนี่ยเขาก็รับรู้ได้แล้วว่าคุณเด็ดขาดชัดเจนกับการตัดสินใจในครั้งนี้ และดูเหมือนเขาก็ได้รับรู้เหมือนกันนะว่าคุณเลือกที่จะตัดเขาออกไปจากชีวิต คุณเลือกที่จะหันหลังให้เขาไปแล้ว มันเหมือนกับว่าตอนนี้เขา เห็นคุณวิ่งออกไป หันหลังวิ่งไปแบบ ไกลหูไกลตาจากเขาไปแล้วอ่ะ มันก็เลยเป็นความรู้สึกว่าเขาคิดนะว่าจะทำยังไงที่จะวิ่งไล่ตามคุณได้ แล้วก็เหมือนกับถ้าหากว่าได้ ได้เจอคุณอีกครั้งอ่ะ เขาจะต้องพูดหรือจะต้องทำยังไงที่จะทำให้คุณเนี่ย เอ่อ ให้อภัยแล้วให้การยอมรับเขา เพื่อที่จะไม่โกรธเขา เพราะว่าเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาเคยทำในอดีตอ่ะ มัน มันก็ดูเป็นอะไรที่คุณเองก็น่าจะไม่ได้ ไม่ให้อภัยเขาได้ง่ายๆนะคะ เขาก็เลยมีรู้สึกมีความกังวลในตรงนี้ด้วย แต่เขาก็ยังรู้สึกกับคุณไม่เปลี่ยนแปลงนะ ตัวเขาเองเนี่ยมันเหมือนกับ อยากจะ ไม่ได้อยากหันหลังนะ สามไม้เท้ามันเหมือนกับยังคงแบบคิดหาวิธีที่จะเริ่มต้นใหม่ คิดที่จะเดินทางไปหาคุณนะ มันเหมือนเขาอยากที่จะ ให้คุณให้อภัยเขาอะ เป็นความรู้สึกที่ยังคงมีความหวังกับคุณเสมอ แต่ แค่ยังหาวิธียังหาทางออกไม่เจอเท่านั้นเอง แต่คุณก็คือตัดสินใจเด็ดขาดชัดเจนแล้วที่จะ move on ที่จะหันหลังเนาะ ซึ่งความรู้สึกของคุณและเขาเนี่ยก็คือเหมือนเป็นความรู้สึกที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย ตอนนี้คุณไปไกลแล้ว ถึงแม้ว่าคุณจะยังมีความรู้สึกให้เขามากแค่ไหน แต่คุณก็เลือกที่จะเดินต่อไปข้างหน้าโดยที่ไม่หันหลังกลับมามองเขาเลยเนาะ คุณเด็ดขาดแล้วก็คุณเข้มแข็งในตัวเองมากๆ คุณชัดเจนกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วว่าเอ่อคุณไปแล้วคุณก็จะไม่หันหลังกลับมาเลยด้วยอะในความรู้สึกของคุณตอนนี้ มันก็ยิ่งทำให้เขาเศร้าเสียใจว่าเหมือนกับ เหมือนกำลังจะสูญเสียคุณไปอะ เหมือนแล้วเขาก็มีความคิดอยากจะแบบออกเดินทาง อยากจะวิ่งไล่ล่า อยากจะ บอกอะไรให้คุณได้รับรู้ในสิ่งที่เขาไม่เคยได้บอกคุณ แล้วมาดูเพิ่มเติมใต้สำรับอีกสองใบ สิบเหรียญนะคะ มันน่าจะเป็นความรู้สึกที่เป็นของเขามากกว่าหนึ่งถ้วย เออ เขารักคุณน่ะ เขารักคุณ อยากบอกรักคุณ สิ่งที่เขาไม่เคยได้บอกคุณก็คือเขารักคุณเนาะ เขาน่าจะไม่เคยได้บอกความรู้สึกนี้กับคุณเมื่อในอดีตนะคะ แล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่เขาอยากจะบอกคุณเนี่ย เป็นสามไม้เท้าที่มีผู้ชายคนหนึ่งที่มองออกไปยังท้องทะเลที่มีพระอาทิตย์ขึ้น มันเหมือนกับเขาได้รับรู้หัวใจตัวเองแล้วว่า คุณคือแสงสว่างในชีวิตเขา คุณคือคนที่เขารักมากที่สุดในตอนนี้ คุณคือคนที่เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะเริ่มต้นสร้างครอบครัวเนาะ อยากจะมีอนาคต ร่วมไปกับคุณ ถ้าหากว่ายังคงเป็นไปได้ในความรู้สึกของเขานะ เขายังไม่มีความรู้สึกที่อยากจะ move on กับคุณเลยอะ เขายังคงมีความคิดถึงคุณซ้ำไปซ้ำมา บางครั้งก็อยากจะลุกขึ้นมา action บางครั้งก็รู้สึกไม่มีความกล้าพอ มันเป็นอะไรที่ตัวเขาเองยังไม่มีความกล้าพอจริงๆค่ะ เหมือนเขายังลังเลยังไม่มี การตัดสินใจที่ชัดเจนในตอนนี้ แต่ ที่ชัดเจนในใจของเขาก็คือเขารักคุณนั่นเอง สำหรับการ action จากเขาเนี่ยก็คงจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้หรือในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าดูเหมือนกับตัวเขาเองก็ยังคิดอะไรไม่ออก แล้วก็เหมือนกับตัวคุณเองก็เด็ดขาดชัดเจนนะคงจะต้องใช้ระยะเวลาไปอีกสักพักใหญ่เลยทีเดียวอ่ะ เขาถึงจะกล้าลุกขึ้นมา action อะไรกับคุณในอนาคตเนาะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความในใจของเขาลึกๆกันเลยนะคะ ว่าในตอนนี้ดูแล้วเนี่ยเขามีความคิดถึงคุณมากเลย เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง มาดูข้อความที่เขาอยากจะพูดกับคุณกันเพิ่มเติมเลยเนาะ I miss you so much เห็นไหม The Moon เขาคิดถึงคุณมากๆเลยอ่ะ เป็นความคิดถึงที่คิดถึงมากจริงๆนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาเคยปฏิเสธความรู้สึกที่มีกับคุณมาโดยตลอด นั่นก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณในวันนี้ว่าเขารู้สึกกับคุณยังไง นั่นก็คือเขารักคุณนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเมื่อก่อนอาจจะยังไม่เคยแน่ใจเนาะว่า คุณเนี่ยคือคนที่เขารักไหม แต่ในวันนี้มันชัดเจนในหัวใจเขาแล้วค่ะว่าคุณคือคนที่เขารักมากที่สุดค่ะ แล้วเขาก็อยากจะบอกว่าไม่มีใครที่จะสามารถแทนที่คุณได้เลยนะคะ ในหัวใจของเขาเนี่ยมีเพียงคุณเท่านั้น และในเมื่อก่อนนะคะที่เขาเนี่ยยังไม่ชัดเจนกับคุณก็เพราะว่าเขาเองก็ยังรู้สึกสับสนยังไม่แน่ใจว่าตัวเขาเนี่ยมีความรู้สึกกับคุณมากน้อยแค่ไหนนั่นเอง และในตอนนี้เขาก็ยังรู้สึกกลัวที่จะติดต่อหาคุณนะคะ ยังไม่มีความกล้ามากพอที่จะมาพูดคุยกับคุณ หรือยังไม่กล้าพอที่จะมาเจอหน้าคุณในตอนนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็มีความคิดนะ แล้วก็กำลังหาทางที่จะติดต่อกับคุณอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความกลัวเนี่ย ก็เหมือนกับว่าพยายามที่จะหาวิธีให้ตัวเองเนี่ยมีความกล้ามากพอที่จะเข้าหาคุณนั่นเอง แล้วเขาก็มีคำอ้อนวอนจากหัวใจเขาออกมานะคะว่าได้โปรดอย่าทิ้งฉันไปได้ไหม เขาขอร้องคุณค่ะว่าอย่าเพิ่งทิ้งเขาไปได้ไหม เพราะว่าตัวคุณเป็น Queen of Swords แล้วในตอนนี้เขาก็รับรู้ได้แล้วว่าตัวคุณหันหลังให้กับเขาจริงๆอ่ะ เหมือนกำลังอ้อนวอนคุณอยู่เลยนะคะว่าอย่าเพิ่งทิ้งเขาไปเลยนะ แล้วเขาก็อยากจะบอกคุณว่าฉันจะกลับมาหาคุณเร็วๆนี้ อย่ากังวลไปเลยนะ ถ้าหากว่าคุณรู้สึกสงสัยรู้สึกไม่แน่ใจว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่านะคะ เขาก็อยากจะบอกคุณว่าเขายังอยากจะกลับมาหาคุณ และก็คิดแล้วนะคะว่าจะกลับมาหาคุณในเร็วๆนี้ค่ะ ฉันกำลัง manifest ถึงคุณ เขากำลังดึงดูดคุณให้คุณเนี่ยยังคิดถึงเขายังต้องการเขาอยู่เสมอค่ะ ในตอนนี้เนี่ยเขายังไม่อยากให้คุณเนี่ยทิ้งเขาไป ยังไม่อยากให้คุณเนี่ยลืมเขาไป เขาก็เลยใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะ พยายามที่จะดึงดูดคุณให้คิดถึงเขาเสมอ และยังต้องการเขาเสมอในตอนนี้ แล้วเขาก็อยากจะบอกคุณว่าเขารู้สึกถึงแรงดึงดูดที่มีการเชื่อมโยงระหว่างคุณและเขาเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่วิเศษที่พิเศษกว่าคนอื่นๆที่เขาเคยเจอมาเลยค่ะ ซึ่งความรู้สึกนี้เนี่ยมันรู้สึกแค่เพียงคุณคนเดียวเท่านั้นที่เขาอยากจะบอกคุณในตอนนี้ ก็จะประมาณนี้เนาะความรู้สึกของเขาและคุณในวันนี้นะสำหรับตัวคุณเนี่ยตัดสินใจเด็ดขาดชัดเจนที่จะหันหลังให้เขา แต่ตัวเขาเนี่ยกำลังจะวิ่งไล่ล่าตามคุณนะคะ ซึ่งเขาเองเนี่ยยังไม่เคยคิดที่จะ move on ไปจากคุณเลย มันเหมือนกับมีการวางแผนมีความคิดที่จะเข้าหาคุณอยู่เสมอ แล้วก็ยังคงมีความหวังว่าความสัมพันธ์นี้จะยังได้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับความรู้สึกของคนในใจคุณในวันนี้นะคะ